สวัสดีครับทุกคนพบกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับ วันนี้ก็พอมีเวลานะ ได้มาพูดคุยกันนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะหายหน้าหายตากันไปหน่อยนะกับการลงคลิปไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ช่วงนี้ก็มียุ่งๆเตรียมการสร้างโรงเรือนใหม่ด้วยแหละสองหลังนี่อันนี้เป็นโรงเรือนใหม่ของเรานะสองหลัง ซ้ายขวาเลยนี่แบบนี้นะ ก็เนี่ยก็แบบที่เห็นนี้แหละซ้ายขวาแบบนี้แหละเพิ่มมาข้างละหนึ่งหลังนะยังไม่เสร็จเลยนะ ก็ทำทำหยุดหยุดนะเพราะว่าเวลาทำงานเห็ดฟางเราก็ไปทำนะคนปาล์มเข้าคนออกอบฆ่าเชื้อเราก็ต้องทิ้งงานตรงนี้นะ อันนี้ก็ได้ไปแล้วนะชุดโรงเรือนซาเลนนะนี่ทำขึ้นมาใหม่หมดนะชุดโรงเรือนซาเลนได้แล้ว ก็เราไม่ได้จ้างใครนะเราทำเองก็คือมีเวลาเราก็ทำไม่มีเวลาเราก็ทิ้งไว้ก่อนนะอย่างอันนี้ก็ได้ขึ้นโครงโรงเรือนซาแลนคุมซาแลนไปแล้วขึงซาแลนไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเสาโรงเรือน นี่เสาโรงเรือนเราได้แล้วนะหกต้นนะนี่อันนี้เสาโรงเรือนนะนี่หกต้นโรงเรือนขนาด4 คูณ 7นะยาวไปนี่7 เมตร แล้วก็กว้างทางนี้7 เมตรนี่เมื่อวานก็ไม่ได้ทำนะเมื่อวานก็ขนทลายปาล์มเข้าโรงเรือนวันนี้ก็อบฆ่าเชื้อนะก็เลยเดินตะเลเตเตมาทางนี้นะนี่ยังอบฆ่าเชื้ออยู่นั้นหลังที่โป่งๆอยู่นี่นะอันนี้หลังที่โป่งๆกันนะได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงท่อไอนะนี่อันนี้นะหลังที่โป่งๆอยู่นะเพิ่งจะยัดนะเราเพิ่งจะยัดท่อไอไปแมปๆเลยล่ะเดี๋ยวต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดดูนะว่าอุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่แล้วนะเราจะจับเวลาที่60บวก60ขึ้นไปนะ2 ชั่วโมงนะนี่เตาเราก็ยังนู่นทำงานอยู่นู่นนะสายท่อไอเราก็ยาวเลยอันนี้อบเสร็จไปแล้วนะหนึ่งหลังนะหลังนี้อบเสร็จไปแล้วนะไปเดี๋ยวลองไปวัดดูนะว่าอุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่นะก็อยู่ที่ประมาณ50เพราะว่าเราเพิ่งยัดเข้าไปแมปเลยเสร็จเพิ่งเสร็จหลังเมื่อสักครู่นี้นะขึ้นแล้วเริ่มแล้วเริ่มขึ้นแล้วครับก็ที่ช็อตแมลงได้สั่งมาใช้กันบ้างหรือเปล่านะก็แนะนำไปแล้วจากคลิปเดิมนะว่าช่องทางการสั่งซื้อมาอย่างไงนะนี่อันนี้เมื่อคืนนะคนงานเมื่อคืนนะนี่เดี๋ยวเย็นนี้เราก็เอาไม่เอาลมเป่าเราก็หาไม้เขี่ยนะไม้ลูกชิ้นหรือไม้อะไรก็เขี่ยออกนะประมาณไม้ประมาณช่อไม้ลูกชิ้นนะเขี่ยออกนะนี่เดี๋ยวกลางคืนเราก็จะมาเสียบไฟแบบนี้นะเสียบปลั๊กนี่ แมลงมันก็เห็นสีฟ้ามันก็จะมาตอมนะ ตอมเดี๋ยวมันก็ นี่ตัวใหญ่ๆอย่างสดิ้งอยู่นี่นะ อันนี้เป็นตัวใหญ่เลย แล้วเล็กๆยิบๆนั่นก็คือแมงวีในโรงเรือนเห็ดของเรานี่แหละ เดี๋ยวกลางคืนค่อยเสียบนะ ก็เห็ดก็ที่ออกดอกก็อยู่ทางด้านนู้นนะนู่น สองสามหลังแรกนู้นนะเพิ่งหมดดอกไปนะ แล้วก็มีเปิดอากาศใหม่นี่ คือทำไม่ได้หยุดหรอก แต่ว่า ไม่ค่อยได้มีเวลาลง ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่าย เพราะว่างานมันก็หลายๆอย่างนะ อันนี้เพิ่งตัดใหญ่ไปประมาณ 2 คืนนะ น่าจะยังไม่เป็นเม็ดนะ แต่ว่า เส้นใหญ่ยังเดิน ดีอยู่นะวูว่าอยู่เลยนี่ ก็โอเคลงล่างดีนะ แต่พรุ่งนี้น่าจะเห็นเม็ดนะ พรุ่งนี้เย็นน่าจะเห็นเม็ดแหละ ก็มีหลายท่านนะที่เป็นมือใหม่ทักสอบถามเกี่ยวกับการทำการเพาะนะ จริงๆมันต้องลงมือทำนะ ไม่มีใครสอน เราดีเท่ากับตัวเราเองนะคือทำไปสังเกตวิเคราะห์ไปนะ ก็อาจจะถามอาจจะ สอบถามเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์นะแต่ว่า หลักๆก็คือต้องทำเองต้องสังเกตเองนะถึงจะรู้นะบางทีเราไปบอกเนี่ย ก็ เหมือนว่าปลายเหตุนะไม่ใช่ต้นเหตุนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเริ่มยังไงนะเริ่มยังไงเพาะยังไงมา นี่ปิดไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะจับเม็ดนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะว่าขึ้นอุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่แล้วนะ ประมาณ55นะ เราจะจับที่60นะก็เวลาอบ ฆ่าเชื้อก็ตรวจตาดูนะว่า รอบๆมันเป็นยังไงนะเพื่อตรง หนูมันเจาะหรือว่ามันเปื่อยมันผุนะ กบทับ ช่วงตีนผ้าใบช่วงชายผ้าใบดีไหมนะ ป่ะเดี๋ยวไปดูว่ากันต่อนะด้วยโรงเห็ดนะ ครับก็โรงเห็ดฟางเนี่ยเราจะเป็นโครงสร้างเราจะเป็นเหล็กนะ หลายๆท่านที่ติดตามก็อยู่แล้วก็จะรู้นะว่า โครงสร้างของเรานะเป็นยังไงนะแต่ว่ามือใหม่ที่อาจจะเข้ามาดูนะก็เพื่อเป็นแนวทางนะเมื่อก่อนนะเราใช้เป็นไม้ลวก ไม้ไผ่ดิที่เรียกไม้ไผ่ดิลำโตๆนะพาดนี่เลยพาดจากเสานี้ไปเสานู้นเลยนู้น ก็ประมาณ7 เมตรเนี่ย แล้วทีนี้ไม้มันอยู่ได้ประมาณปีเดียวนะ พอตอนหลังเราก็เลยเป็น โครงเหล็กนะเราก็จะใช้เป็นเหล็กแป๊บน้ำนะ แป๊บน้ำทั้งหมดแล้วก็ เสาชั้นก็เป็นเสาปูนนะนี่เสาปูนอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะ อันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆนะเดี๋ยว จะมาไล่ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวช่วงขุดหลุมปักเสานะตีไม้ชั้นนะเราจะขุดหลุมก่อนแล้วก็ปักเสาเสร็จแล้วเราก็ จะตีไม้ชั้นหรือว่าขึ้นโครงก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า เราจะไม่คุมผ้าใบก่อนนะเราจะตีชั้นก่อนนะ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะเดี๋ยวพาไปดูนะ อันนี้ก็เป็นเหล็กที่เราใช้ทำโครงนะ อันนี้ก็เป็นเหล็กแป๊บน้ำนะ หกหุ่น นี่อันนี้เป็นเครื่องเจาะหลุมของเรานะ เป็นเครื่องเจาะหลุมไฟฟ้านะ เป็นมอเตอร์เกียร์นะตัวนี้นะ อันนี้เป็นมอเตอร์เกียร์นะ ก็ถามว่าได้ผลดีไหมได้ผลนะ แต่ว่าค่อนข้างจะช้านะ มันไม่เหมือนพวกเครื่องยนต์เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องเจาะหลุมนะ คือเราเร่งได้แล้วก็จะทำงานไวนะ แต่อันนี้ก็ค่อยๆนะ ก็นี่ก็ใช้เครื่องหมดนะ ก็ไม่ถึงกับช้าอึดอัดเท่าไหร่นะ เราก็ไปสบายๆเรื่อยๆของเรานะ ยิ่งในช่วงนี้มันหลังฝนมาแล้วเนี่ย หลังจากที่ผ่านฤดูฝนมาแล้ว มันก็จะขุดง่ายนะ อันนี้เราขึงไว้หมดแล้วนะ เชือกของเรามีหมดเลยนะที่เป็นผังเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาขุดได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ว่าเตาของเราเป็นยังไงกันบ้างนะ ถ้าใส่ฟืนอะเราจะเดินดูนู่นดูนี่เราจะแบบสบายๆ แต่ว่าถ้าใส่เป็นทลายปาล์มนู่นอะมันก็จะไวนะ คือมันใส่ไวนะทลายปาล์มนะ ลุกดีมากนะ แต่ว่ามันหมดไวทลายปาล์มมันไม่เหมือนฟืน ฟืนก็จะอยู่ได้นานนะ โอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันมือใหม่นะ เกี่ยวกับการสร้างโรงเห็ดนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันในขั้นตอนการทำการตีไม้ชั้น การขึงผ้าใบ แล้วก็เรื่องเชื้อเห็ดฟางก็ยังจัดจำหน่ายอยู่นะ ขอบคุณหลายๆท่านนะที่สั่งเชื้อเห็ดฟางเราไปใช้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณมากครับ